ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຊ່ອງເขยพวนเนาะจะมาพาทุกคนมาชมเส้นทางนำกันทุกคน ซึ่งจากยุค 10 ปีหลังกับยุคปัจจุบันนี่โอ้มันเปลี่ยนแปลงกันหลายเลยทุกคนเนาะก็คือในยุค10 ปีหลังคือเส้นตัวนี้จะเป็นทางแดงนะทุกคนเนาะจะเป็นทางแดงจะเป็นเส้นทางที่พ่อแม่ประชาชนไปไร่ไปนาเนาะด้านนี้ก็จะเป็นเขตพัฒนาไชยเศรษฐานครหลวงเนี่ยจะเป็นเขตพิเศษเนาะจะเป็นศูนย์รวมนี่ทุกคน ตอนนี้จะเป็นสี่แยกนี่รถก็เริ่มหลายแล้วปัจจุบันเนี่ยแต่ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่เส้นทาง 450 ปีเนาะจะตัดมาทางด้านลุ่มของทางรถไฟนะทุกคนจื่อได้ว่าเคยเดินทางเคยมาเส้นนี้เนาะใน 10 ปีหลังช่วง 2009 2010 นี่ 2011 เนี่ยเนาะเคยมาเส้นนี้เนี่ยบอกเลยว่า โอ้ทางแดงเนาะยุ่งยากหลายเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเขตพัฒนาเขตพิเศษไชยเศรษฐาเนาะหรือว่าเขตพัฒนาไชยเศรษฐาเนาะเพิ่นก็จะมีการพัฒนาเนาะสองฝั่งทางก็จะมีพ่อแม่ประชาชนเนาะตั้งเฮือนแล้วก็จะมีบรรดาขนส่งต่างๆเนาะขนส่งเจ้าดังเนาะหลายขนส่งที่เพิ่นมาสร้างในจุดของเขตพัฒนาไชยเศรษฐาในจุดนี้เนาะนี่ฝั่งทางก็จะเห็นว่าจะมีการขายเป็นประเภทน้ำนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟลาวจีนเนาะเส้นทางรถไฟลาวจีนนี่ทุกคนเหมือนกันนี่สุดลูกหูลูกตาแล้วก็จะมีทางนารถยาวรถใหญ่เนาะแก่สินค้า สินค้าอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆครบสุด โอ้ทุกคนด้านหน้าจะมีป้อมตำรวจเนาะเพิ่นจะกวดกาเนี่ยรอดอยู่บ่เฮาเนี่ยบ่เนาะ <laughs> พุทธังบังตาสังฆังบังตาพุทธังบังตาสังฆังบังตาพุทธังบังตาสังฆังบังตาอ้าวรอดอยู่บ่มาเจ้ามาลุ้นนำกันลุ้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 นเบิ่งแหน่ไอ้น้องตำรวจเฮาจะกวดบ่เนาะทุกคนมาลุ้นนำกัน โอ้แต่ว่าเฮาก็ผ่านไปด้วยดีเนาะเฮามีของขลังได้นี่ทุกคน <laughs> นะแล้วนี่ก็จะเป็นทางด้านหน้านะก็จะเริ่มมีปั๊มน้ำมันแล้วนี่เห็นบ่ทุกคนนี่เพิ่นก็จะมาสร้างเป็นปั๊มน้ำมัน ແຕ່ວ່າລົດປັດຈຸບັນນີ້ກໍເລີ່ມຫຼາຍຂຶ້ນຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ຈະມີບັນດາປ້ຳນ້ຳມັນ ມັນຈະມີບັນດາເຮືອນພັກ ຮ້ານອາຫານ ເປັນຮ້ານເຝີ ຮ້ານເຂົ້າປຽກ ຫຍັງຕ່າງໆ ແລ້ວກະຮ້ານຂາຍເປັນວັດສະດຸກໍ່ສ້າງນີ້ ແລະຈະມີທັງອັນຮ້ານຂາຍລົດໃຫຍ່ນຳນີ້ທຸກຄົນນີ້ ບໍ່ ຕອນນີ້ກໍຮ້ານຂາຍວັດສະດຸກໍ່ສ້າງນີ້ ໄລຍະບໍ່ຮອດ 10 ແມັດ ຈະມີເຮືອນພັກສອງຫຼັງນະທຸກຄົນ. ນີ້ເດ້ ຕອນນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງກໍ່ສ້າງຄືກັນນີ້ ຖືວ່າພັດທະນາມາໄວສົມຄວນທຸກຄົນ. ດ້ານຂວານີ້ເນາະ ຂວາມືນີ້ຈະເຫັນເປັນຕຶກສູງໆ ນັ້ນຈະເປັນໂຮງແຮມ. ໂຮງແຮມນີ້ເພິ່ນກໍຈະຫາກະສ້າງເລີຍນະ ສ້າງມາໄດ້ປະມານປີໜຶ່ງປີປາຍນະທຸກຄົນ. ນີ້ ເປັນໂຮງແຮມທີ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຫຼູຫຼາແຮງ ຈາກທີ່ເບິ່ງດ້ານນອກນະນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ. ເຊື່ອເຫຼືອເກີນວ່າອີກບໍ່ພໍເທົ່າໃດເດືອນຂ້າງໜ້ານີ້ກໍຈະມີການເປີດນຳໃຊ້ກັນຢ່າງເປັນທາງການ. ຄວາມສູງນີ້ກໍຫຼາຍຊັ້ນເຕີບທຸກຄົນ ຖືວ່າພັດທະນາໄວສົມຄວນນະ. ສູງເດັ່ນງາມ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງກໍ່ສ້າງ ກຳລັງມີການກໍ່ສ້າງ ຈະມີທັງສະຖາບັນການເງິນ ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດສີ່ແຍກໄຟແດງໂຊກນ້ອຍເນາະ ໄປຊື່ກໍຈະໄປທາງບ້ານໂຊກນ້ອຍເນາະ. ຄັນວ່າລ້ຽວຊ້າຍກໍຈະຂຶ້ນໄປທາງອັນນ່າ ເສັ້ນທາງ 450 ປີ ໄປທາງນາຄວາຍເນາະ ຄັນລ້ຽວຊ້າຍ. ຄັນລ້ຽວຂວາກໍຈະອອກໄປທາງອັນນ່າ ຕະຫຼາດລາວ ຄິວສາຍໃຕ້ ຫຼືວ່າໄຟແດງດົງໂດກເນາະ ຄັນລ້ຽວຂວາ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາຈະມາທາງອັນນ່າ ດ້ານຂວາເນາະ ມີໄຟແດງ ມັນຈະມາທາງດ້ານຂວາ. ໂອ້ ດອກໄມ້ງາມທຸກຄົນ ງາມອີ່ຫຼີດອກໄມ້ນີ້ ກຳລັງເບັ່ງບານ. ເສັ້ນທາງນີ້ກະໃຫຍ່ສົມຄວນເນາະ ເສັ້ນທາງອັນນ່າ 450 ປີນີ້ເພິ່ນສ້າງມານີ້ ສອງຟາກທາງກໍຈະມີການ ຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງໃຊ້ແມ່ນຫຍັງຕ່າງໆຫຼາຍ ການພັດທະນາໄວສົມຄວນເນາະ. ແລະດ້ານໜ້າກໍຈະມີປ້ຳນ້ຳມັນ ປຕທ. ໃຜທີ່ມັກຊິມລົດຊາດຂອງກາເຟອາເມຊອນ ອາເມຊອນນີ້ ມາໄດ້ນະ ນະທຸກຄົນ ຈະມີສາງໃຫ້ເຊົ່າ. ນີ້ມານີ້ກໍຈະເປັນເຮືອນພັກອີກ. ໂທ້ ເຮືອນພັກນີ້ແຕ່ວ່າຕິດໆໆໆກັນເລີຍນະທຸກຄົນ.
โอ้ มีขายอันน่ะหนังพร้อมทุกคนนี่ นี่ แม่ค้าขายหนัง มื้อหน้าได้กายไปกายมาทางนี้สิได้อุดหนุนเพิ่นแล้วนี่ <laughs> แล้วก็ ปั๊มน้ำมัน ตอนนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันอีกเนาะ สองฟากทางนี่ แต่ว่าต้นไม้ต้นตอกปัจจุบันนี่ก็เริ่มเขียวงามนะสองฟากทาง เพราะว่ามีฝนโหยลงกันแด่ในช่วงอันน่ะ 2-3 มื้อหลังเนาะ นี่ ตอนจะเป็นฝูงงัวเนี่ย โอ้ย เต็มสองฟากทางเลยทุกคน ข้างหน้าก็จะมีขนส่งอนุสิทธิ์อีก คือว่าขนส่งตัวนี้เนี่ยมัน โอ้ เกือบเห็นทุกมุมทุกแจ มีเบิดทุกบ้านทุกห้อมเนาะ ขนส่งเพิ่นนี่กะ นี่ สะดวกสบายนะ อำนวยความสะดวกให้พ่อค้าชาวขาย อำนวยความสะดวกให้พ่อแม่ประชาชนผู้ที่ชมใช้ ช็อปซื้อเครื่องออนไลน์ต่างๆ ตัวจะเป็นส่วนนี้การค้าตอนนี้เนาะ จะเป็นศูนย์รวม พัสดุ เครื่องใช้ ในเฮือน ก่อสร้างต่างๆ ครบสุด นี่จะเป็นปั๊มน้ำมัน ปตท. จะเป็นปั๊ม ใหญ่ทุกคน ก็เคยใช้บริการเนาะ ก็ถือว่าพนักงานมันก็โอเคอยู่ดี โอเค พนักงาน สองฟากทางก็จะมีทั้งดินจัดสรรนำนี่ โอ้โห หลายพี่น้อง ดินจัดสรร นี่ ดินจัดสรรแบ่งขาย รถก็ บ่อยากหลายปานใดเนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็นประมาณนั่นน่ะ 9 โมง 10 โมง ถ้าเป็นตอนเช้านี่บ่ให้เว้าเลยรถนี่ หลายสุด ตอนนี้จะเป็นตอนสวยๆ กันแด่เนาะ เพราะว่าตอนเช้าก็จะมีบรรดาพนักงานทหารตำรวจ พ่อแม่ประชาชน พ่อค้าชาวขาย นักเรียนนักศึกษา ปัญญาชน แพทย์หมอ ครูอาจารย์ เดินทางใช้ชีวิต เดินทางไปโฮงร่ำโฮงเรียน เดินทางไปราชการ รถติดในช่วงตอนเช้าทุกคน โดยเฉพาะบรรดาไฟแดงต่างๆ แต่ว่าคันว่าสวยๆ ไปซี้ก็ถือว่าโอเค ไปสบายมาสบาย ถือว่าบ่ติดปานใดเนาะ สวยๆ มา ตอนนี้ก็จะเป็นดินจัดสรรอีก โอ้ ดินจัดสรรตัวนี้ถือว่าใกล้ทางทุกคน ดินจัดสรรปัจจุบันนี้ก็หลาย มีทุกบ้านเนาะ ในขอบเขตนครหลวง มันก็จะเป็นขนส่ง รุ่งอรุณสีแดงคือกัน ตัวนี้ก็ได้ สองฟากทางนี่ก็ถือว่าใกล้เต็มแล้วปัจจุบันนี้ทุกคน มุมซ้ายมือนั่นก็จะเป็นสาง ศูนย์คัดแยกพัสดุอนุสิทธิ์เนาะตัวนี้ เป็นสางใหญ่เป็นศูนย์ใหญ่เพิ่นเลยเนี่ย บรรดามาแต่แขวงใดก็แล้วแต่มาคัดมาแยกกันอยู่นี่ เบื้องซ้ายมือนั่นก็จะเป็นศูนย์ขายเครื่อง สุขภัณฑ์ต่างๆเครื่องใช้เครื่องสอยเครื่อง ครัวหอกครัวเรือนเนี่ยนะมีครบ ขวามือนี่ก็จะเป็นเส้นทางตัดไปทางลัด16หรือว่าเส้นทางอาณา ไปรถไฟลาวจีนเนาะ สถานีรถไฟลาวจีน จะอยู่เบื้องขวามือ อีกประมาณ200เมตรก็ฮอดแล้วเนี่ย รถก็เที่ยวหลายหลายเส้นนี่นะ ทุกคน CSC เนาะ นี่ ตอนนั้นก็จะเป็น เส้นทางรถไฟลาวจีน ไปตอนนี้ จะมีป้อมหมายน้องตำรวจนำ โอ้ดอกไม้งามทุกคน เหลืองตะการตา อีกบ่พอเท่าใดอาณาเม็ดก็จะมาฮอด ตลาดลาวคิวสายใต้โอ้ตอนนี้ก็จะเป็นดินจัดสรรเลยนะ แต่ว่าดินจัดสรรนี่ล่ะปัจจุบันนะ หลายสุดดินจัดสรร ปั๊มน้ำมันเนี่ย ปั๊มน้ำมันพลัส ออกเสียงถูกอยู่บ่เด้ แม่นหยังน้อเพิ่นขอความช่วยเหลือหยังน้อ เคยเห็นยกมือใส่อยู่แต่เราก็บ่กล้าจอดเนาะเพราะเราก็เดินทางไปเวียกแด่ แต่ตอนนี้ก็สวยกันนี่แหละคันว่าบ่สวยก็จะจอดเบิ่งเพิ่น ทุกคน ดอกไม้นี่กำลังเบ่งบานเนาะ เพราะเดือนนี้ก็เป็นฤดู ใบไม้หล่นแล้วใบไม้โป่งเนี่ยเนาะหล่นแล้วมันก็จะโป่ง ตอนนี้แม่นศูนย์กลางสหพันธ์กรรมบาลลาวตอนนี้ สองฝากทางนี่ก็ถือว่าเต็มแล้วปัจจุบันนี้เนาะ ส่วนหลายเป็น ห้าน ขายเครื่องทั่วไปเนาะบรรดานักธุรกิจห้างร้าน ตอนนี้ก็เป็นสำนักงานรัฐตามเมือง เพิ่นก็กำลังก่อสร้าง นะทุกคนโอ้ตาสะอ่อนนะดอกไม้ เส้นทาง450ปี งามอีหลี งามงาม พอฤดูนี้มันเริ่มออกดอก ตอนนี้เราก็จะมาฮอดตลาดน้อยเนาะตลาดนาแค ตลาดตอนนี้มันจะสร้างตั้งก่อนตลาด450ตลาดลาวเนาะ มันจะมีขนส่งนี่ล่ะ เพิ่นจะตั้งก่อน ด้านหน้าก็จะมีการขายเป็น ชิ้น เป็นแนวกินเป็นเสื้อผ้า ขายรถโอ้หลาย ตอนนี้ก็ก้าวมาที่ตลาด ลาว ถือว่าตอนสายนี่รถจะบ่ติดปานใดทุกคนเนาะแต่ว่า ถ้าเป็นตอนแลงนี่ 3-4 โมงแลงนี่โอ้ย ตูดกันไปปานเต่า <laughs> รถหลายเนาะเพราะว่าเป็นเส้นทางใหญ่ แล้วก็ติดกับตลาดนะอันนี้เป็นตลาดลาว โอ้มีธนาคารนำนี่อยู่ในตลาดเลย นี่ รถ มีรถแท็กซี่พร้อมเขตนี่นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นทางหน้าตลาดลาวเนาะ นะทุกคน ไปเพิ่นบอกตลาดลาวโอ้คนหลายเนาะรถจักรก็หลาย เพราะเราก็เคยได้มาเลาะ คลิปก่อนๆเนาะ โดนละ เบิ่งบรรยากาศคือว่าครึ้มๆทุกคนคือฝนสิตกนี่เว้ยในนครหลวง จากตลาดลาวมาตอนนี้จะเป็นคิวสายใต้นะ มันจะเป็นโรงหมอแม่น้ำของ แล้วก็ถัดมาเป็นคิวสายใต้ แล้วก็สายใต้แล้วก็จะมาจอดมาเทียบมานั่นคิว รถก็หลายโอ้รถคันนี้ ปีลึกจูดให้บ่เนาะ ปีลึกสิเนาะ ควันกุ๊บ เอ้ามีขายหมักหมูนำทุกคนนี่ หมักหมูตาสะอ่อน มากกินตาแพง มาช่วงแรงๆนี่เส้นนี้นะบอกโอ้ยติดยาวเหยียดเลยล่ะนี่นับแต่ตลาดลาวมาหาไฟแดงอะนะ ไฟแดง450ปีเนาะไฟแดงดงโดกนี่ไฟแดงใหญ่ รถติดทุกคน นี่ เบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็จะเป็นมูลนิธิช่วยเหลือคนทุกข์ยาก โอ้เส้นทางตอนนี้บอกเลยว่า10 ปีก่อน ทางแดง <laughs> นี่ตอนนี้เราจะฮอดไฟแดง ໄຟແດງດົງໂດກ ແລ້ວກໍໄຟແດງ 450 ປີຕອນນີ້. ເຮົາກໍລໍຖ້າໄຟຂຽວກັນກ່ອນເນາະ ໄຟຂຽວມາເຮົາກໍຈັ່ງຄ່ອຍໄປທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເສັ້ນນີ້ກໍຈະມາທາງດອນໜູນເນາະ ດອນໜູນ ຫຼືວ່າສາຍໃຕ້ ໄປທາງໜ້າແລ້ວກໍຈະໄປທາງດົງໂດກເນາະ ໄປທາງດົງໂດກ. ສ່ວນມຸມນີ້ກໍຈະມາແຕ່ໃນເມືອງ ຫຼືມາແຕ່ປະຕູໄຊທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຈຸດໝາຍເຮົາຈະໄປທາງດົງໂດກນີ້ເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ແລ້ວທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍໄຟຂຽວແລ້ວ ເຮົາກໍພ້ອມໄປນະ. ໄຟຂຽວແລ້ວ ອອກໄປໄດ້ບາດນີ້. ປ້າຍໂຄສະນາກໍໃຫຍ່ບະລຶມເທິມ. ຕົວນີ້ຈະເປັນສະຖານີຈອດລົດເນາະ ເພິ່ນກຳລັງກໍ່ສ້າງ. ໂອ້ ສອງຝັ່ງທາງຂາຍລົດ ຂາຍແໜມ ຂາຍຫຍັງ ຂາຍທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທຸກຄົນ ແຄມທາງມີຄົບ. ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງເພິ່ນກໍໄດ້ມີການຂະຫຍາຍອອກໄປເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະເຮັດທາງລົດດ່ວນ ລົດເມສາທາລະນະນີ້ນະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າເສັ້ນທາງໃຫຍ່ໆ ເສັ້ນທາງຖະໜົນໄກສອນເນາະ ຖະໜົນດົງໂດກນີ້ ເພິ່ນກະກໍ່ສ້າງ ເລີ່ມກໍ່ສ້າງມາໄດ້ຫຼາຍເດືອນແລ້ວ. ປັດຈຸບັນນີ້ຈາກການສັງເກດເບິ່ງການກໍ່ສ້າງນີ້ຄືບໜ້າຫຼາຍເຕີບ. ລົດໃຫຍ່ລົດລາກກໍຫຼາຍ ເພາະເສັ້ນນີ້ເປັນເສັ້ນທີ່ຕັດມາຈາກເສັ້ນທາງ 450 ປີ ຕັດໄປດົງໂດກ ແລ້ວກໍຊັດໄປທາງຖະໜົນສີເກີດເນາະ ສາຍເໜືອ. ບໍ່ວ່າຈະຂຶ້ນໄປທາງເໜືອ ຫຼືວ່າຈະລົງໄປທາງໃຕ້ ກໍຕ້ອງໄດ້ຜ່ານເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວ ບັນດາລົດນ້ອຍລົດໃຫຍ່ ຂົນສົ່ງສິນຄ້າ ເຄື່ອງໃຊ້ຕ່າງໆ ສິນຄ້າອຸປະໂພກບໍລິໂພກຄົບ ກໍຕ້ອງ ຖະໜົນມັນກໍຈະແອອັດກັນແດ່ ເພາະລົດໃຫຍ່ກໍຫຼາຍ. ນີ້ຂາຍຟອຍ <laughs> ມື້ໜ້າອຸດໜູນນຳເພິ່ນ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ກໍໃກ້ຈະຮອດອັນດົງໂດກເນາະ. ດົງໂດກນີ້ກໍເປັນບ້ານໃຫຍ່ທຸກຄົນ ໃຫຍ່ເຕີບເນາະ ເປັນບ້ານອັນດັບຕົ້ນໆຂອງນະຄອນຫຼວງເລີຍ ບ້ານດົງໂດກ. ແລ້ວກໍບັນດານັກຮຽນນັກສຶກສາທົ່ວທຸກສາລະທິດເນາະ ພາຍໃນປະເທດ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດເນາະ ມາແຕ່ຈີນກໍມີເນາະ ມາຮຽນ ມາແຕ່ຫວຽດນາມ ກຳປູເຈຍກໍມີເນາະ ເຂົ້າມາຮຽນມາສຶກສາຢູ່ທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ຫຼືວ່າດົງໂດກ. ໂອ້ ຕອນນີ້ກໍຮອດສາມແຍກແລ້ວ ສາມແຍກນ້ອຍ ລົດຕິດ.
ຕົວນີ້ກໍເພິ່ນກໍກຳລັງກໍ່ສ້າງນະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າຫຼູຫຼາເນາະ ເປັນໃບໜ້າໃບຕາອັນໃໝ່ຂອງນະຄອນຫຼວງ. ສອງຟາກທາງຈະມີລົດແກ່ເຄື່ອງນີ້ ຈອດລຽນກັນ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຕົ້ນໄມ້ຂຽວງາມ. ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງຕົວນີ້ກໍຖືວ່າໃຫຍ່ເນາະ ຄັນເພິ່ນນັ້ນມ້າງອອກນີ້ ເພິ່ນເອົາອັນນ່າໂຕກັ້ນນັ້ນກາງອອກ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່. ນີ້ ລົດກອກໆນີ້ກໍ ໂອ້ ມີທຸກເສັ້ນທຸກຖະໜົນໃນນະຄອນຫຼວງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະມຸ່ງໜ້າໄປທາງອັນນ່າ ເຂົ້າໄປອັນນ່າ ບ້ານສາຍນ້ຳເງິນເນາະ ໄປສາຍນ້ຳເງິນ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍຈະເປັນເສັ້ນທາງມາແຕ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ນີ້ຈະໄປສີເກີດ. ຕອນນີ້ເຮົາຈະມຸ່ງໜ້າມາທາງນີ້. ເສັ້ນນີ້ກະ 10 ປີຫຼັງກະເປັນທາງແດງຄືກັນ ແຕ່ເພິ່ນມາສ້າງຊ່ວງອັນນ່າ 2010 11 ນີ້ບໍ ປະມານນີ້ບໍ ຖ້າຈື່ບໍ່ຜິດທຸກຄົນ. ທາງນີ້ ແຕ່ວ່າໃນໂມງການນີ້ ໂອ້ ລົດນີ້ຕິດເນາະ ໂມງການນີ້ລົດຕິດ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເປັນໂມງເລີກການນີ້ກໍຖືວ່າພໍໄປໄດ້ມາໄດ້. ເອົາ ທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຈົບກັນເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ. ກ່ອນຈາກກັນໄປ ຝາກທຸກຄົນ ຝາກກົດຕິດຕາມ ຄອມເມັນເນາະ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຊ່ອງເຂີຍພວນເນາະທຸກຄົນ. ເອົາລະທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.